แกงกล้วยกระดูกหมูของเรานะคะ สุดยอด
สวัสดีค่ะ วันนี้เอ๋จะสอนทำเมนูแกงลูกกล้วยกระดูกหมู ก่อนอื่นเรามาเตรียมกล้วยน้ำว้าดิบกันเลยดีกว่าค่ะ ว่าเอ๋มีเทคนิคอย่างไรนะคะ ที่จะทำให้กล้วยเนี่ยมีสีขาวไม่ดำน่ารับประทาน เริ่มจากการเตรียมน้ำเปล่านะคะ ใส่เกลือป่นลงไปประมาณ 1 ช้อนโต๊ะ แล้วเราก็คนเกลือให้ละลายนะคะ
เราจะมาปอกเปลือกกล้วยน้ำว้าดิบนะคะ ทาน้ำมันพืชให้ทั่วมีดทั้งสองด้าน ยางจะได้ไม่ติดมีดนะคะ ล้างออกง่าย ปาดหัวปาดท้ายนะคะ กรีดเปลือกให้ลึกถึงเนื้อ วิธีที่จะปอกกล้วยน้ำว้าดิบให้ง่ายนะคะ แล้วก็ใช้แรงดันเปลือกออกมาเลย ใช้ลงไปในน้ำเกลือ
จากนั้นเราก็จะหั่นกล้วยเป็นชิ้นนะคะ หั่นครึ่ง แล้วครึ่งหนึ่งก็หั่น 4-5 ชิ้นนะคะ แล้วแต่ขนาดกล้วย เราก็แช่น้ำเกลือไว้ตามเดิม หลังจากเตรียมกล้วยน้ำว้าดิบเสร็จแล้วนะคะ เรามาดูวัตถุดิบตัวต่อไปกันค่ะ
กระดูกหมู มะเขือพวง ใบโหระพา ใบมะกรูด พริกแกง อันนี้จะใช้พริกจินดาแดงหรือว่าพริกชี้ฟ้าแดงก็ได้นะคะ น้ำปลา น้ำตาลทราย น้ำตาลมะพร้าว ผงปรุงรส หัวกะทิ แล้วก็หางกะทินะคะ เรามาเริ่มลงมือทำกันเลยค่ะ
เริ่มจากการใส่หัวกะทินะคะ แบ่งใส่ครึ่งหนึ่ง หรือทยอยใส่หลายๆครั้งจนกว่าจะหมด พริกแกง ผัดยีพริกแกงให้เข้ากับหัวกะทิ
พริกแกงเราเริ่มแตกมันแล้วนะคะ ใส่กระดูกหมูค่ะ ใส่หางกะทิที่เหลือให้หมดค่ะ
เราจะเคี่ยวกระดูกหมูด้วยไฟอ่อนประมาณ 10-15 นาที จนกว่ากระดูกหมูจะเปื่อยสุกนุ่มดีนะคะ
กล้วยดิบที่เราหั่นไว้นะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ต่อไปเราจะมาปรุงรสกันนะคะ น้ำตาลทราย น้ำตาลมะพร้าว ผงปรุงรสนะคะ ไม่ชอบไม่ใส่ก็ได้นะคะ น้ำปลา ก็เริ่มสุกแล้วนะคะ เนื้อกล้วยก็เริ่มใสขึ้น ให้ใส่มะเขือพวง ใบมะกรูด พริกจินดาแดง ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ใส่ใบโหระพาลงไปเลยค่ะ คนให้เข้ากันผักพอสุกก็ใช้ได้นะคะ ค่ะ แกงกล้วยกระดูกหมูของเรานะคะ สีสวยหอมมาก ถึงเวลาชิมแล้วค่ะ สีสวยหอมสุดๆ กล้วยจะแบบ หนึบๆเหมือน มันฝรั่งนะคะ แต่ว่าจะหนึบเหนียวกว่า สุดยอด